วันพระพุทธเจ้าบรรลุธรรม ท่านพูด หลังจากที่ท่านเข้าใจโครงสร้างธรรมชาติ แห่งการเกิดตายโดยสมบูรณ์ก็คือการเข้าใจปฏิจจสมุปบาทการเห็นภาพรวม ภูมิที่จะเห็นปฏิจจสมุปบาท ได้ครบเป็นคนแรกนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น อย่างพวกเรา จะบารมีไม่พอเห็นนะครับ เราทำได้แค่ใคร่ครวญตาม ผู้ที่เห็นคนแรกแค่นั้น แต่พระพุทธเจ้าเห็นถามว่าพระพุทธเจ้าตัดอภิชฌาตรงจุดแรกเลยไหมไม่ พระองค์ดับที่ข้อตัณหา นั่นในธรรมบทเราจะเห็นพรรณนาคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านพูดว่า ตัณหาเอ๋ยเจ้าพาเราเกิดสร้างเรือนมานับชาติไม่ถ้วน บัดนี้เจ้าจะไม่สามารถพาเราเกิดสร้างเรือนต่อไปได้อีก เมื่อพระองค์ดับตัณหา โซ่ของวงจรปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับก็ดับลง คือ ตัดโชะกันตรงนั้น ก็จะทำให้ไม่มีอุปทานต่อเห็นไหมครับไม่มีเวทนาต่อไม่มีภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะโศกเศร้าพิไรลำพันธ์การเกิดการตายไม่มี นะครับและในฝั่ง ของการเกิดมันจะสูงกันต่างหากมันก็ดับไปด้วยเพราะมันไม่เอาแล้วมันไม่ยึดแล้ว เมื่อเราตัดกำไลลูกปัด เราตัด ที่ข้อใดข้อหนึ่งลูกปัดที่ถูกร้อยไว้นั้นก็จะรูดกรูกันตกออกมา ในส่วนของพระสารีบุตรนั้นท่านดับในเวทนา ซึ่งผมจะเอาพระสูตรที่พระสารีบุตรบรรลุธรรมในวันในวันนั้นนะครับ ในวันที่พระสารีบุตรบรรลุธรรมใน วันที่หลานชายของท่านมาพระพุทธเจ้าที่ท่านผัดอยู่นะ อันนั้นท่านก็จะพิจารณาเวทนาไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในวันที่ท่านเข้าสมาธิของท่านพระพุทธเจ้าก็ตรัสอธิบาย อธิบายจิตพระสารีบุตรต่อพระสาวกว่าพระสารีบุตรนั้นดับเวทนา นะครับมีพระสูตรรับรองอยู่ ส่วนอาทิตตปริยายถุ วัตถุอาทิตตปริยายสูตรที่พูดถึงอายตนะทั้งหกเป็นของร้อนดุจไฟจากดวงอาทิตย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ผู้ที่ดับโดยการตัดเวทนาก็คือสามพี่น้องอุรุเวลกัสสปะนทีกัสสปะขยากัสสปะนะครับ คนที่พระพุทธเจ้าไปโปรดเป็นกลุ่มที่สามที่สี่ถัดจากปัญจวัคคีย์นั่นเองแล้วก็ได้บริวารอีกพันหนึ่งของเขาด้วย ทำไมถึงสอนพระสูตรนี้เพราะเขาติดทางนี้ เขาบูชาไฟกันนั่นก็เลยเอาอาทิตตปริยสูตรไปเทียบใส่อายตนะทำให้อายตนะหก เป็นหนึ่งในวิปัสสนาภูมิปาฐะที่เราต้องเรียนด้วยแต่ผมไม่สอนไงเพราะผมไม่ได้มาทางอายตนะแต่ผมก็ให้คลิปเสียงไว้เยอะ อย่าลืมหลักนะครับวิปัสสนาภูมิปาฐะมีหนึ่งอริยสัจตัวสำคัญ นะ มีอริยสัจสี่ อายตนะหกเห็นไหมฮะ อายตนะสิบธาตุสิบแปด นะครับอินทรีย์ยี่สิบสองปฏิจจสมุปบาทไตรลักษณ์เนี่ย นี่แค่นี้เองนะครับโดยอายตนะหกธาตุสิบสอง นะครับอินทรีย์ยี่สิบสี่อันจีอินทรีย์ยี่สิบสองธาตุสิบแปดเนี่ยนะครับและอริยสัจซ่อนตัวอยู่ในไหนซ่อนตัวอยู่ในพระสูตรสำคัญที่เรียกว่าราชาธรรม อันผมได้บอกว่าให้พวกเราฟังและตั้งใจให้ดีราชาธรรมก็คืออนันตลักขณสูตร อนันตลักขณสูตร และพระสูตรที่พระพุทธเจ้าเน้นการแสดงและมีผู้บรรลุความอยู่จำนวนมาก นะครับก็คืออาทิตตปริยยสูตรนี้ด้วยนะครับและก็ที่สำคัญเลยอริยสัจสี่ที่อยู่ในธรรมจักรต่อท้ายจากธรรมจักรนะ ตรงนี้แหละ ซึ่งก็ไม่หนีจากวิปัสสนาปุมปาทะวิปัสสนาปุมปาทะก็คือเรื่องที่ควรรู้ในการหลุดพ้นอยู่หกเจ็ดเรื่องสำคัญ แล้วก็อย่าลืมอารักขกรรมฐานสี่ พุทธานุสติเมตตาอสุภะและมรณะ นะครับใครพิจารณาตรงนี้ได้ก็จะส่งเสริมวิปัสสนาได้เร็วขึ้น นะ ให้พวกเราเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า ในสายสุขวิปัสสโกสายของพระที่ท่านไม่เห็น ท่านไม่ท่านเป็นอาจจะเป็นอรหันต์หรือไม่เป็นก็ตามแต่ท่านไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดานั้น ท่านจะไม่เข้าใจเรื่องของทิฏฐภูตัง ท่านจะไม่เข้าใจหรือไม่เน้นเรื่องของจิตเดิมแท้ท่านจะไม่เน้นเรื่องของธรรมเอกท่านจะไม่เน้นเรื่องของมโนวิญญาณธาตุแรก ท่านจะไม่เน้นในเรื่องของ จิตหนึ่ง นะครับหรือจิตบริสุทธิ์หรือรู้บริสุทธิ์ที่เข้าพระนิพพานเพราะท่านเชื่อว่าพระนิพพานศูนย์ก็มี นะครับตัวใครที่เชื่อว่าพระนิพพานศูนย์ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไป นั้นว่างนั้นส่วนใหญ่จะไม่ใช่ ตรงๆเลยก็คือมีความเป็นไปได้สูงที่จะ ไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะพระสุขวิปัสสโตก็รู้ว่าจิตว่างจากกิเลสและที่สุดมันจะต้องมีที่อยู่เพียงแต่ท่านไม่เห็น นะครับท่านไม่เห็น และความที่พระ อริยะชั้นสูงไม่โกหกท่านก็จะไม่พูด ในสิ่งที่ท่านไม่รู้นะครับท่านก็จะสอนเท่าที่ท่านรู้ นี่เข้าใจให้ได้นะฉะนั้นในสกูหนึ่งเลยในในภูมิหนึ่งในพระที่มีชื่อเสียงเลย ที่ศึกษาคำพุทธพจน์ก็ตามนะครับที่เรียบเรียง นะครับพระ หนังสือคัมภีร์ต่างๆขึ้นในชั้นหลังในยุคของประเทศไทยเราก็ตาม มักจะได้ยินว่าพระนิพพานศูนย์ เราอย่าไปค้านนะแต่พวกเรารู้ละเอียดรู้ลึกซึ้งแล้วเราก็เลือกว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน กำลังผมไม่พอที่จะไปอธิบายอะไร นะครับเพราะว่ามันเคยมีวิภาวิพาทากันอย่าง อย่างหนักกันมาตั้งแต่ยุคหลวงพ่อฤาษีหลวงปู่มั่นแล้วนะครับมีมีวิวาทะกันมาหนักมาก หลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อสด หลวงปู่มั่นท่านมีวิวาทะกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมามากแล้ว นะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเพราะว่าธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นปัจจตัง เมื่อพวกเรามาทางที่ผมสอนคือพวกเราปรารถนาปฏิ ปฏิสัมภิทาคือเป็นผู้มีความฉลาด ในเหตุผลในภาษาในปฏิภาณไหวพริบในการสอน นั่นหมายความว่าพวกเรามาสายผู้ที่ต้องได้ปัญญา สายกลุ่มนี้เป็นสายสูงเราได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญเท่ากับเราเคยทำมาหลายภพหลายชาติไม่งั้นเราไม่มาสนใจอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะไปอธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจ เหมือนกับ เราที่เรียนจบปริญญาเอกเราเรียนแคลคูลัสชั้นสูงในคณิตศาสตร์เราเรียนเคมีชั้นสูงมา มันยากมากๆนะครับที่จะกลับไปสอน เด็กอนุบาล ที่เด็กอนุบาลมาถามว่า ประกอบยานอวกาศไปนอกโลกได้ยังไง มันจะเกิดความอึดอัดขึ้นทันทีเลยเวลาเรามองนโมเนี่ยถ้านโมถามว่า ประกอบยานอวกาศไปนอกโลกได้ไงเพราะโอ้โหนะเราใช้เวลาสั่งสมความรู้พยายามเข้าใจมันเนี่ยอย่างเป็นขั้นตอนมาใช้เวลานาน เราก็จะยิ้มให้กับลูกเราแล้วลูบหัวแล้วบอกไปกินนมนอนก่อนนะลูก อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นในในความรู้สึกของครูบาอาจารย์ดังนั้นตอนมีวิวาทะในวัดมหาธาตุนะครับกับสายของหลวงพ่อสดนะหลวงพ่อสดท่านไม่พูดอะไรเขาบอกว่าหลวงพ่อสดสอนผิดเขาจะให้หลวงพ่อสดไปเจริญสติแบบยุบหนอพองหนอตามพระพม่าซึ่งในสายวัดมหาธาตุท่านพระ ท่านเจ้าคุณพิมลธรรมเนี่ยท่านไปเรียนมาจากพระพม่า นะครับสายของท่านธรรมโชดกท่านเป็นพระพม่าซึ่งเน้นวิปัสสนาแบบการพองยุบคือการตามรู้กายคตาสติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสติปัฏฐานเท่านั้น หมายความว่าอะไรหมายความว่าในธรรมอื่นของพระพุทธเจ้าอีกสี่สิบกองเขาไม่ได้เน้นไง เขาไม่ได้เน้นอนุสติทั้งสิบเขาไม่ได้เน้น จตุวัฏฐานธาตุเขาไม่ได้เน้นอาหาเรปฏิกูลเขาไม่ได้เน้นกสิณ ธรรมมันเป็นเครื่องแห่งใหญ่แห่งฤทธิ์เขาไม่ได้เน้นมโนยิทธิ เขาไม่เน้นการวิปัสสนาสุญญตาก็คือตัวความว่างที่ผมสอนว่าเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิตใจ เขาไม่ได้เน้นอัปปมัญญา เขาก็จะเข้าทางจุดเดียวก็คือกายคตาสติถามว่ามันหลุดพ้นได้ได้ง่ายไหมได้ง่ายเพราะมันได้ปัจจุบันขณะแต่มันเป็นเป็นสุขวิปัสสโกนะ เราต้องเข้าใจอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราดูสิว่าการที่พระเจ้าประกาศธรรมช่วงแรก ให้กับปัญจวัคคีย์ยสกุลบุตรสารีบุตรโมคคัลลานะ แล้วก็นาทีกัสสปะขยากัสสปะอุรุเวลกัสสปะอาทิตย์ตปริยายสูตรอนันตลกนสูตรอริยสัจสี่มีไม่มาสติปัฏฐาน มาประสิทธิฐานมาสอนตอนกลางๆมาสอนให้กับโยมซึ่งมีความแตกต่างกันของอินทรีย์ นะครับตอนหลังนู่นนะครับแต่ตอนแรกในกลุ่มคนที่ทำสมาธิที่ดีๆเนี่ยที่พูดถึงเนี่ย ทั้งทั้งกัสมาทั้งโยคีนาทีกัสสปะขยากัสสปะอุรุเวกัสสปะนี่เขาทำฌานทำกสิณได้อยู่แล้ว แล้วก็ฝั่งปัญจวัคคีย์ก็สมาธิดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเขาบวชมานานไง นะครับฐานจิตใจเขาสงบ พระเจ้าเอาธรรมชั้นสูงพวกจิตสงบคือธรรมที่จะเห็นสิ่งที่มันปราณีต ฉะนั้น พิจารณาเอานะครับเอาตัวรอดใครเอาตัวรอดมันให้ได้ เราไม่ไปตีไม่ไปว่าอะไรใครหาทางไปเห็นภาพรวมแล้วเมื่อจะออกไปไปศึกษาก็อย่างงง ถ้าจับหลักได้มันจะ หมูมันจะสง่างามในตนเองมากมันจะไม่อยากว่าใครแล้วมันก็จะรู้ในทีว่า ท่านพูดนี้ก็ถูกท่านนี้พูดก็ถูกหลวงพ่อนั้นพูดก็ถูกมันถูกคนละจุดแต่ที่ถูกที่สุดคือภาพรวมใหญ่ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น และการจะเห็นภาพรวมใหญ่ไม่ง่ายเมื่อได้เห็นแล้วมีบุญมีวาสนามาแล้วให้บอกธรรมนี้ดีหนอธรรมนี้ประเสริฐหนอธรรมนี้เลิศหนอขอข้าพเจ้าจงมีส่วนในการบรรลุธรรม และมันจะเข้าใจได้ง่าย มีแต่สายปฏิสัมปทาเท่านั้นนะที่จะเห็นภาพรวมโดยสมบูรณ์จำไว้นะครับ สายที่มาปฏิสัมภิทาแบบพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ นะพระมหากัสสปะ พระมหากัจจยนะเนี่ยนะครับพวกเนี้ย ท่านจะเห็นโดยโดยโดยสมบูรณ์ นะ นี่บอกยังไม่เริ่มสอนสมาธิเลยอาจารย์ เออเนี่ยแหละมันอารมณ์ธรรมมันพาไปนะครับมันเป็นธรรมนิมิต ให้พาสอนต่อจากวิปัสสนาซึ่งก็เป็นข้อกำหนดของห้องนี้อยู่แล้วว่า พวกเราทุกคนต้องมาจากห้องวิปัสสนาล้วนเท่านั้นนะครับ และว่าสิ่งที่ผมวางไว้น่ะมันเยอะมากนะใครถ้าไปตามดูแล้วไม่ได้จับหลัก ไม่ได้ถูกฟังผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบเนี้ยนะครับก็จะยังไม่เข้าใจวันนี้ก็จะได้เข้าใจมากขึ้น ฉะนั้นวิตัวของวิปัสสนาก็เป็นก้อนสมาธิใหญ่ก้อนหนึ่งเราเรียกว่าสมาธิในอริยมรรค ตัวของใครที่เดินในสายวิปัสสนาคือสายรู้อย่างที่ผมพยายามอธิบายอยู่นี้ จ้องดูการเปลี่ยนแปลงหมดกำลังก็ถอยไปพักพักเสร็จกลับมาดูการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นสมาธิใหญ่เป็นสมาธิในอริยมรรคซึ่งหลายๆคนอยากจะได้เราเรียกลักขณูปนิยฌานอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าผมไม่สอนสมาธินะผมกำลังสอนสมาธิกองใหญ่ สมาธิกองใหญ่จำแนกได้สองกองแค่นั้นหนึ่งกองกำลังใจใหญ่เรียกสมถะชินอยู่ในอารมณ์สุขอารมณ์เดียวจะอยู่ในพุทโธจะอยู่ในความว่างจะอยู่ในอะไรก็ตามชินแบบที่แนบไปกับมัน นะครับตั้งอยู่ นะครับกับอีกอันหนึ่ง ทำหน้าที่ออกมาเป็นผู้รู้การเปลี่ยนแปลงของมัน การรู้การเปลี่ยนแปลงว่ามันเป็นทุกข์ไม่เที่ยงปรุงประกอบควบคุมไม่ได้นั้นก็เป็นสมาธิเรียกวิปัสสนาสมาธิหรือรักลักขณูปนิชฌานดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงของมัน นี่ครับพระพุทธเจ้าบอกก็ได้สมาธิเป็นไปเพื่ออริยมรรค ทั้งสองก้อนที่กำลังพูดอยู่นี่แบ๊ๆอยู่เนี่ยล้วนเป็นสมาธิของใหญ่ส่วนที่เหลือ ที่กรรมฐานสี่สิบกองนะครับกสิณสิบวิธีอนุสติสิบวิธีนะครับพรหมวิหารสี่อะไรพวกนี้ พวกนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคเท่านั้นเอง นะครับแก่นก็คือสิ่งที่บอกอยากเร็วที่สุดเอาจิตไปรวมกับธรรมชาติเดิมแท้ ของใจก็คือ ความไร้และก็จิตหนึ่งความว่าง มาถึงความว่างได้เร็วที่สุด ทำยังไงอาจารย์เราถึงจะถึงความว่างได้เร็วที่สุด ส่วนใหญ่ที่ถึงความว่างได้เร็วเนี่ย ก็เป็นคนที่สั่งสมแบบ ปัญจวัคคีย์แบบโยคีฤาษีมาก็ตัดเสพวิเวก สำรวมตาหูจมูกกินน้อยนอนน้อยแยกตัวออกมาจากการคุกคีของผู้คนจิตไม่มีส่วนแห่งความชั่ว มันก็เข้าเข้าความสงบได้ง่ายๆใช่ไหม แต่ถ้าใครที่ยังละคนอยู่กับบ้านกับเรือนต่างๆเนี่ยที่บอกว่ามันกินยากเนี่ยเพราะมันพร้อมที่จะฟุ้งไปจากปัญหาต่างๆจิตมันไม่ได้สงบเป็นธรรมชาติ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าที่ผมสอนเนี่ยก็คือเร็วที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเข้าว่างไม่ได้เลยจงเข้าไปที่เจตสิกฝั่งกุศลให้ไปดูใครไปก๊อปสไลด์นั้นมาจะเห็นเจตสิกฝั่งกุศลของผมอ่ะมันจะมีความที่จิตเบิกบานจิตอ่อนโยนจิตซื่อตรงจิตนะครับเป็นสุขจิตมีปิตินี่เป็นธรรมชาติคุณก็เลือกอารมณ์ในอารมณ์หนึ่ง นะครับดังนั้นที่ผมสอนมาตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ได้ค้านค้านออกจากความลึกซึ้งนี่เลยนะที่บอกว่าจงยินดีอยู่กับธรรมาอามธรรมารมณ์แห่งความอิ่มใจปลื้มใจผ่อนคลายสบายกายใจที่ผมชอบพูดเนี่ยอันนั้นคือคือพูดกว้างๆซึ่งถ้าพูดแคบๆละเอียดมันก็คือส่วนหนึ่งของจิตที่เป็นกุศลในองค์เจตสิกโดยสรุปคือถ้าเข้ามาที่ความรู้สึกที่เป็นเจตสิกคุณจะเกิดสมาธิโดยธรรมชาติเกิดขึ้น และที่สุดแห่งธรรมชาติของเจตสิกคือว่างคุณกำหนดสุญญตาความว่างคุณจะได้ ตัวของสมาธิที่ตั้งมั่นและใหญ่และทรงพลังเร็วที่สุดโดยไม่ต้องไปผ่านเทคนิค ซึ่งส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้วสีมีความชำนาญอย่างคล่องแคล่วในฌานแล้วท่านไม่ต้องมาบริกรรมพุทโธเลยแค่ปื๊ดเดียวของลมหายใจเข้าท่านก็มาที่ว่างได้เลย เห็นไหมครับเพราะอะไรเพราะท่านไม่ต้องมา ค่อยๆไต่ขึ้นนะแต่เราเด็กอนุบาลแล้วก็ไต่ๆขึ้นมาก่อนแต่ถ้าใครได้รู้ตรงนี้แล้วจำเป็นต้องไต่ไหม ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาถ้าเราจะเห็นวันไหนเราทำกุศลเยอะๆนะครับตัดความวุ่นวายของ งานของอะไรเราเคลียร์ทุกอย่างในความไม่มีความกังวลอะไร เราจะเห็นว่าจิตมันจะวิ่งหาสองอย่างคือวิ่งหาปัญญากับวิ่งหาความสงบไอ้วิ่งหาปัญญานี่คือมันอยากจะพิจารณา พิจารณาเรื่องข้างนอก ก็ตามหรือพิจารณาเรื่องของอริยมรรคก็ตาม แล้วตอนไหนพิจารณาเรื่องอริยมรรคตอนที่จิตมันต้องการเป็นพระโสสกิทาอนาคาอรหันต์ถ้ามีเป้าหมายตรงนี้ปั๊บจิตจะอยากมองดูอย่างวันนี้มองดูลูกโอ้ลูกมีเราอยู่ในตัวของเขา เดี๋ยวเราเขาจะต้องจากเราไปวันหนึ่ง นะครับแน่นอนอยู่เนี่ย หรือเราก็ต้องจากเขาไปวันหนึ่งลูกก็ไม่ได้เที่ยงไม่ได้เที่ยงไม่ได้เป็นความสุขที่เที่ยงแท้มีความทุกข์โดยมากแต่ที่ยังต้องทนอยู่ตรงนี้คือต้องยินดีในหน้าที่พ่อ ยินดีในหน้าที่ของสามีที่ต้องช่วยภรรยาเลี้ยง มีความรับผิดชอบต่อต่อเขาในฐานะพ่อ ในฐานะ ในฐานะที่เป็นลูกเขยที่คุณตาก็รักเขาปู่กับย่าของเราก็รักเขา ในขณะที่ต้องอบรมสั่งสอนแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้น เขาต้องตายจากเราไปซึ่งมันเป็นไปได้หรือเราต้องตายจากเขาไป ในวันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องฟูมฟายหรือจะเป็นจะตายเราจะทำเหตุปัจจัยแห่งหน้าที่นี้ไปจนถึงภูมิแห่งเหมาะสม เนี่ยมันมันก็ไปของมันแบบนี้นะครับจิตมันอยากวิปัสสนามันก็จะไปเราก็นั่งใคร่ครวญอยู่ หรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็นั่งคิดไปแต่มันจะคิดแบบที่ไม่มีกิเลสแทรกนะไม่มีนิวรณ์แทรกมันก็จะเป็นคิดแบบรู้แล้วจิตก็ค่อยๆยอมรับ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  แต่บางวันจิตมันต้องการความสงบผมบอกแล้วว่าจิตมันไม่เที่ยงมันต้องการอยู่สองอย่างคือสงบกับกับวิปัสสนาเนี่ยถ้าใครตั้งเป้าหมายแล้วมันอยากพักมันอยากเข้าสงบ มันก็กำหนดพูดไม่มีโทรหรอกมันเข้าว่างแล้วเพราะมันรู้ว่าที่สุดมันจะต้องมาที่ว่าง มันก็ตัดเข้ามาเลย ฉะนั้นก็ตั้งตั้งเป้าเลยอย่างเองเนี่ยพิจารณากำหนดภาพละ ใครกำหนดภาพพระเป็นภาพสีทอง ผมสอนแล้วผมแอบสอนแล้วใน ในปรับภพภูมิดอกบัวบานภาพสีทองมันจะหายไปมันจะเปลี่ยนเป็นผลึกผลึกนั้นคือฌานสี่ แต่อย่าไปอย่าไปสร้างขึ้นมานะสร้างขึ้นมาก่อนก็ได้นำร่องก่อนก็ได้ที่สุดจะที่สุดเนี่ยถ้ามันสงบจริงๆมันจะเป็นผลึก และที่สุดผลึกจะหายไปเหลือแต่แสง ไอ้แสงนั่นแหละคือว่างว่างอย่างแรกในรูปฌาน ว่างอย่างที่สองในอรูปฌานตัวแสงจะหายไปมันจะเป็นแสงแบบ เหมือนเราวิ่งใน เครื่อง บินอวกาศที่วิ่งด้วยความเร็วแสงที่มันไปจนสุดเท่าไหร่มันก็ไม่สุด เวิ้งว้างกว้างไกลไร้ขอบเขตไม่มีที่สุดนั่นสภาวะไร้ ซึ่งก็เป็นโครงสร้างหนึ่งของจิต พระนิพพานมีความชิมลางกับสภาวะที่จิตอยู่เป็นเอกเทศเป็นอุเบกขาภายใต้ความว่างไร้ขอบเขตนั้นไม่มีกิเลสอยู่ นะครับมันเป็นคล้ายๆแบบนั้นแต่ แบบนั้น แบบนั้นก็ยังไม่เสถียรที่สุดไงพระนิพพานจะต้องเสถียรที่สุด พระนิพพานเสถียรที่สุดก็คือเราต้องรู้ว่าแม้กระทั่งว่างเราก็ไม่ยึด วันที่เราไม่ยึดความว่างจิตนั้นจะกลายไปเป็นทีตาปูตังไปเป็นจิตหนึ่งไปเป็นจิตเดิมแท้ในคำไว้หลังเซนนะครับไปเป็นจิตบริสุทธิ์นั่นแหละรวมสำนักเราเรียกจิตบริสุทธิ์หรือรู้บริสุทธิ์ โอเคนะ ให้ปรารถนาเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีปัญญาใหญ่ อย่าปรารถนาใหญ่ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอัครสาวกเอตคตาผู้ทรงฤทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เราไม่เอาสิ่งพวกนั้นแล้วเราเอาแค่หลุดพ้นพอก็รวมกำลังบารมีทั้งหลายกลับมา พอรวมกำลังบารมีทั้งหลายกลับมาเราตั้งใจแล้วว่าเราไม่เอาใหญ่ไม่สร้างต่อไปเอาใหญ่ มันก็กลายเป็นบุญบารมีพอที่จะบรรลุธรรม บุญบารมีพออย่างแรกดูยังไงว่าพอ ธรรมะยากขนาดนี้แต่เข้าใจได้ เข้าใจได้ นั่นแหละพอ แต่ถ้าหากว่าเรายังปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจก อัครสาวก พระเอตทัคคะผู้ทรงฤทธิ์แบบต่างๆเราจะต้องสร้างไปอีกนานมากกว่าจะไปพอคู่ควรกับภูมิเหล่านั้นไม่รู้อีกจะกี่ชาติกี่ภพ ฉะนั้นทันทีที่วันนี้ถ้ามีใครบอกเข้าใจได้ เข้าใจได้ดีขึ้นกว่าสมัยก่อน นั่นเพราะว่าคุณได้ตัดสินใจลาพุทธภูมิลาปัจเจกพุทธภูมิลาอัครสาวกภูมิลาเตเอตทัคคะปฏิสัมภิทาภูมิต่างๆในพระพุทธเจ้าพระองค์หน้า รวมกำลังมาเพื่อขอหลุดพ้นในพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ มันก็เลยกลายเป็นพอซะยิ่งกว่าพอไง เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันเกินเกินไปมากแล้วนะครับพอเราหักเราย้อนรวมบารมีทั้งหมดลงมาเพื่อการบรรลุธรรมเอาแค่ว่าพอหลุดพ้น ไม่จำเป็นต้องมีฤทธิ์ก็ได้ไม่ต้องเห็นเทวดาเห็นผีเห็นอนาคตเห็นอะไรก็ได้ขอแค่ ขอแค่พ้นทุกข์ มันก็เลยพอพอเสียยิ่งกว่าพอ พออย่างดูยังไงว่าตัวเองพอมันจะรู้สึกเข้าใจธรรม ธรรมชั้นละเอียดพวกนี้อย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าใจ ทั้งที่ตลอดชีวิตของบางคนสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีไม่เข้าใจหรอก ไม่มีทางรู้เรื่องเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้อธิษฐานต่อเป้าหมายเพื่อการบรรลุธรรมไว้โดยเร็ว เมื่อไม่โดยเร็วมันก็ไม่จัดระเบียบให้เข้าใจนะครับ เพราะพระโพธิสัตว์บางบางองค์นั้นไม่รู้เรื่องอะไรในธรรมะมากเลยอย่างเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศลยังไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไรนะนะทั้งที่อยู่ติดพระพุทธเจ้านะ นั่นเพราะท่านจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าท่านก็มาสะสมทานบารมี มาสะสมขันอุปถัมภ์พระศาสนาช่วยพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง มันเป็นชาติเป็นชาติไป นู่นตอนที่ท่านจะไปรู้ฉลาดนะครับเกินผู้เกินคนนะครับอัจฉริยะมีฤทธิ์ตอนท่านเป็นพระพุทธเจ้า งั้นถ้าใครบอกตัวเองได้ว่าตัวเองเข้าใจขึ้นมากมันมีความมหัศจรรย์กระจ่างขึ้นมากนั่นก็คือเป้าหมายของเราได้เป้าหมายกับตัวกำลังบุญของเราเนี่ยมันแมทกันแล้ว นะครับ แล้วคำว่าเข้าใจภาพรวมมันก็มีอยู่แค่สิ่งที่ผมเน้นผมย้ำว่ากิมมิคนะครับ นะครับความเป็นอ่า ความเป็นถ้าถามว่า ตัวของอาจารย์ธรรมวัฒน์สอนให้เรารู้อะไร สอน ให้รู้กฎ แก่นโครงสร้าง เป้าหมาย วิธีการไป กฎคืออะไรกฎของการบรรลุธรรมคือไตรลักษณ์ คือกฎธรรมชาติว่าด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และควบคุมมันไม่ได้ปรุงประกอบกันขึ้น ไตรลักษณ์จำไว้นะ แก่นคืออะไรแก่นของพระนิพพานคือความบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ที่แต่ผู้ตังจิตเดิมแท้จิตหนึ่งธรรมเอกจะเรียกอะไรก็ตาม มันคือความบริสุทธิ์มันต้องบริสุทธิ์ ทางนั้นแก่นของดวงใจที่จะเข้าพระนิพพานได้คือบริสุทธิ์ โครงสร้างคืออะไรโครงสร้างของการเกิดตายคือปฏิจจสมุปบาท อวิชชาเป็นตัวตั้ง และจิตที่นอกอวิชชาก่อนที่จะมามีอวิชชานั่นแหละเป็นจิตที่เราต้องย้อนกลับขึ้นไป ย้อนกลับขึ้นไปเป็นให้ได้ก็คือที่จับผู้ตังหรือจิตหนึ่งนั่นแหละนะครับนั่นคือโครงสร้าง ตัดจุดใดจุดหนึ่งเส้นโครงสร้างการเกิดการตายก็ขาดทั้งหมดตัดตัณหาก็ได้ตัดอุปทานก็ได้ตัดเวทนาก็ได้ตัดอายตนะก็ได้ตัดนามรูปก็ได้ ตัดโสกปริเทวะก็ได้มันก็ขาดทั้งหมดนะครับ นี่โครงสร้าง กฎ แก่นโครงสร้างเข้าใจแล้วนะนะครับ กฎแก่นโครงสร้างอะไรอีกวิธีวิธีที่จะไปคือวิปัสสนา วิแปลว่าแจ้งปัสสนะแปลว่าการเห็นคือการตามเห็น จริงๆมีวิธีละละอาสวะได้หกวิธีตั้งแต่การละด้วยความสำรวมการละด้วยการเห็นแต่การละด้วยการเห็นแล้วรวมของจิตที่มันรู้ขึ้นเองเป็นการละโดยโดยสมบูรณ์และเป็นการละที่ใหญ่ที่สุดและขาดมากที่สุด นะครับงั้นวิปัสสนาเป็นเทคนิควิธีที่จะพาเราไปนะครับ ก็มีแค่นั้นฟังครั้งหนึ่งนะกฎไตรลักษณ์ แก่นความบริสุทธิ์ โครงสร้างของธรรมชาติเกิดดับคือปฏิจจสมุปบาท นะครับ เป้าหมายของเราก็คือพระนิพพาน คือที่ที่ไม่มีทุกข์อีกเราตรงไปเรามีเป้าหมายตรงนี้นะครับ และสุดท้ายวิธีที่จะไปได้คือวิปัสสนามีแค่นั้น และสมาธิล่ะอาจารย์ ถ้าไม่มีสมาธิวิปัสสนาไม่ได้เพราะวิปัสสนาหรือลักขณูปนิชฌานเป็นธรรมชาติของสมาธิฝั่งรู้ สมาธิคือกำลังที่ทำให้ใจปลดความยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีตรงนี้เอาไปทำอะไรไม่ได้ไม่มีทางสำเร็จทางธรรมและไม่มีทางสำเร็จทางโลกสมาธิจึงเป็นองค์ประกอบเกื้อหนุนนะครับ นั่นเองจบ อ๋ออาจารย์พอเข้าใจแล้วครับ วิปัสสนาเป็นวิธีที่จะพาเราไปพระนิพพานหรือพาเราไปสู่ความมีแก่นแห่งบริสุทธิ์ได้ใช่ไหมครับใช่ แล้วในห้องวิปัสสนาล้วนสอนอะไรสอนขยายจุดของวิปัสสนาขึ้น ว่ามีองค์ประกอบสำคัญอยู่สองด้านหนึ่งวิปัสสนาภูมิปาฐะ และสองอารักขกรรมฐาน สองอย่างเนี่ยเราจะต้องทำไปตลอดเพราะเราทำไปตลอดเราจะได้ก้อนกำลังของวิปัสสนาที่ทรงอานุภาพมันจะทำให้เราเข้าเร็วที่สุด แค่นั้นเองวิปัสสนาภูมิปาฐะมีอะไรต้องท่องให้ได้ต้องจำไม่ได้นะ หนึ่งอริยสัจต้องรู้ สอง อายตนะหก วันนี้เป็นทุกข์สามธาตุสิบแปด สี่อินทรีย์สิบสองต้องรู้นะนะครับ ห้าก็ปฏิจจสมุปบาทเรือนโครงสร้างใช่ไหมฮะ หกก็ไตรลักษณ์นี่วิปัสสนาภูมิหกก็ก้อนนี้ แล้วสิ่งที่จะประคองให้วิปัสสนามันเข้ามาสู่ดวงใจจนกระทั่งเราปลดความยึดมั่นถือมั่นได้เร็วเรียกอารักขกรรมฐานคือทำมันเป็นเครื่องป้องกันกรรมฐาน อารักขกรรมฐานมีอยู่สี่อย่างคือคิดถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สองมีเมตตาสามเจริญอสุภะเนืองเนืองและสี่คิดถึงความตาย ใครมีอยู่ในสองก้อนของวิปัสสนานี้คือวิปัสสนาภูมิปาฐะทั้งหกเจ็ดเรื่องและ อารักขกรรมฐานผู้นั้นคือได้เทคนิควิธีโดยสมบูรณ์เทคนิควิธีโดยสมบูรณ์จะทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดการบรรลุธรรมอย่างรวดเร็วพร้อมอภิญญาและปฏิสัมภิทานั่นเองจบ